จะบอกให้
สะเทือนเลยจืดเลยอ้าวโห
น่ะ ตึกเลยสิ
ถ้าเราล้มกระแทกไป หนักๆกระดูกมันเคลื่อน
นั่นเนี่ย
แล้วกระดูกมันทับเส้น
มันชาเลยนะ
ตับแล้ว น่ะ
ชาเลย
อืม
ชาทันทีเลย
เลยไม่ได้นอนสัก4 วัน
4 วันเลย
นอนพิงกำแพงเอา
น้าเขาบ่นไงเขาบอก
นั่งยิงกำแพงข้างขวาอย่างเงี้ย
ยาก็หมดคนก็ล้ม
ถ้ามานอน
ไอ้ที่ทำไว้ก็เป็นอีก
แล้วมันปวด
นอนปวด
ปวดอีก
ถ้านั่งพิงกำแพงไม่เป็นไร
เส้นมันตรงไง
อืม
นั่นแหละ นั่งอย่างเงี้ยนะเอาหมอนรองหลังแล้วก็
ไม่เส้นมันตรงนะทำไหมอ่ะ
ไปอย่างเงี้ย นั่นเนี่ยถ้าเรานอนหงายให้เต็มๆเนี่ยนอนไม่ได้เลยวางขาลงไม่ได้
อ๋อ
แล้วนะลองนอนให้ได้ที่นั่งเงี้ยหลับให้ทันทีไม่ได้หรอก
แล้ว
ไม่ได้
เดี๋ยวก็ตื่น
นั่นเนี่ยครึ่งหลับครึ่งตื่น
มีเมื่อคืนนอนสบายหน่อยนอนได้หลับมั่ง
ได้งีบมั่ง
น้าบอกพัก
เดี๋ยวมันก็นั่นแหละยังว่าแหละอีก 3 วัน
ครับ
นั่นเนี่ย
มันก็ดีขึ้น
พอเราเมื่อยขาปุ๊บเราก็นอนพลิก ตะแคงนอนตะแคงข้างขวานะแหมงีบไปพักก็ใหญ่ไงไม่รู้ตื่นขึ้นมาโอ้โหทีเดียวชา
ตกตาย น่ะ
ลมมันไม่วิ่งไงก็ไม่รู้ปวดที่ลุกขึ้นอีกแล้ว
พาเครียดเองเนาะ
ลุกขึ้นนั่งอย่างเงี้ยพักใหญ่มันก็เบามันก็หายไปไม่ปวด
เคยดูดวงให้นะ
หามเขียนป้ายแล้วก็ไปติดไว้
ครับ
มันก็ทำอยู่นั่นนะเนาะ
ครับซอยบ้านผมก็ไม่มีเนี่ย
อะไร
ถ้ามีสักใบไปติดให้เนี่ย
เออท้ายดีกว่าใครก็มาใครก็มา
ใครก็รู้เนี่ยใครก็มาก็มาเนี่ย
มันอยู่แค่ตรงนี้เอง
ครับ นี่ไม่มีใครรู้จักนะเนี่ย
แกตรงนั้นก็ไม่มีใครรู้นะ
อยู่ท่าข้ามไม่มีใครรู้อ่ะ
แล้วผมว่าผมเอาลงเฟซลงอินเทอร์เน็ตไง
โอ้
เขาก็เลยรู้จักทางอินเทอร์เน็ตกันเพราะไหนไม่เล่นโทรศัพท์จบไม่รู้เรื่อง
ครับ ครับไม่รู้ฮะ
อ่าคนแก่เขาก็ไม่ได้
เนี่ยคนแก่ไม่รู้ครับเล่นก็ไม่เป็นด้วย
ไม่รู้ พอดีพวกวัยรุ่นเห็นเขาก็ไม่สนใจพ่อแม่ตัวสมมติพ่อแม่ตัวเองเป็นใช่ไหม
ครับ
วัยรุ่นมันเห็นมันก็ไม่สนใจมันก็ไม่บอกซะ
ครับ ครับใช่นะมันไม่สนใจแล้ว
ใช่
มันไม่สนใจนอกจากเราหาเองสอบเอง
ครับ ครับ
นี่ก็สอบมาเอง
นั่นตาหามลูกสาวเขาบอก
<laughs> ชื่อหมอยังเพี้ยนเลย
โอ้ ครับ
ตาหำเนี่ยลูกสาวเขาเป็นคนบอกตำหลักจริงๆตาหำก็ไม่รู้หรอก
เขาเป็นลูกศิษย์
ครับ
เพราะลูกศิษย์ก็มาสักกับผม
ฐานนี้
โอ้
ลูกเขาอ่ะลูกสาวเขาอ่ะ
ครับ
มาสักกับผม
อืม
แต่พอดีมันมาอ่านป้ายอีอันเนี่ยนี่
ครับ
มันเห็นมันก็เลยไปบอกพ่อมัน
โอ้ ถึงรู้เรื่องนั้นไม่รู้เรื่องกันเนาะ
แล้วรู้ไหมเนี่ยมากี่วันเนี่ย มา3 วันนะ